ชัดมากเลยหลักฐานชิ้นสำคัญมีคลิปหลุดนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรพัฒน์ทั้งคู่อยู่บ้านเดียวกันแล้วจ้าเรียกว่าเป็นข่าวลือหนาหูที่ขาเผือกออกมาเมาส์กันสนันสำหรับนางเอกตาคมยุค90กับพระเอกมาดเข้มยุควาย 2K ซุบครบอยู่บ้านเดียวกันซึ่งก็ทำเอาหลายๆคนโยงไปที่นางเอกสาวตาคมพิงกี้สาวิกาไว้ไม่ได้ส่วนฝ่ายชายพระเอกมาดเข้มยุควาย 2K ตกไปที่ตุ้ยธีรพัฒน์ ซึ่งก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ได้มีการออกมาแชร์คลิปพิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรพัฒน์นั่งร้องเพลงด้วยกันงานนี้คงต้องบอกเลนชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วจ้าโดยในคลิปเป็นช่วงตั้งแต่ที่ทางด้านพิงกี้สาวิกาจะตัดผมสั้นซึ่งก็ถือว่ามีมูลหลังจากที่มีแหล่งข่าววงในว่าทั้งคู่ได้สารสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ช่วงก่อนที่ทางด้านพิงกี้สาวิกาจะมีคดีความนั่นเองเห็นแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆใจฟูกันเลยทีเดียว พร้อมกับเข้ามาแสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่ในครั้งนี้กันเทียบและต้องบอกเลยว่าปัจจุบันทางด้านพิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรพัฒน์ก็ไม่ได้มีการออกให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงประเด็นดังกล่าวแต่อย่างใดแต่ชาวเนต็ตก็แทบจะปักใจเชื่อไปกันแบบหนึ่งรเปอร์เซ็นเลยก็ว่าได้ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวเนต็ตจับโป๊พิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรพัฒน์หลังในเพจ lady ขีดล่างน้อยขีดล่างเมาเทเซ่ได้ออกมาโพสคลิปของตุ้ยธีรพัฒน์ขณะที่นอนเล่นอยู่กับแมว แต่งานนี้ทำเอาหลายคนทักเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียงคนภาคคุ้นมากๆคล้ายเสียงของพิงกี้สาวิกาแม้จะมีการดัดแปลงเสียงแล้วก็ตามล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญพิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรพัฒน์ซุ่มคบกันหลังโดนจับโป๊แมวโซฟาตัวเดียวกันซึ่งงานนี้คงต้องบอกเลยว่าชัดเจนแล้วจ้าแต่อย่างไรก็ต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่อีกครั้ง